สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางช่องบ่าวสกลคนหน้าป้อมนะครับ พี่น้องเอ้ย เลิกงานลำลงฮ้านมาก็บ่ทันได้นอนอยู่ครับพี่น้อง ชีวิตหมอลำ หน้าก็บ่ทันได้ล้างครับพี่น้องเอ้ย ลงฮ้านมา ขับรถจากเพชรบูรณ์ จนฮอดชุมแพ ง่วงนอนพี่น้อง หลับในอยู่กลางเขา ป๊าด เกือบแม่นยังแต่ซื่อ จนได้จอดนอน จอดนอนอยู่ประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละครับ เกือบ 20 นาที จั่งขับรถมาต่อได้ครับพี่น้อง โอ้ย อันตรายแฮงเด้อ บอกตรงๆ เลย การขับรถขับเรือ ถ้าผู้ใดง่วง หรือว่าถ้าผู้ใดอยากนอน ก็คือให้จอดนอนเลยนะครับพี่น้อง มันอันตรายอีหลีนะครับ คือ โอ้ย มันแค่เสี้ยววิอีหลีพี่น้อง มันแบบ ห่วย ขับรถ 40 60 หนึ่งเด้ แต่ว่ายังสะเลือบหลับอะ พยายาม โอ้ย ตาย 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 เกือบแม่นลงเขา แล่นเส้นภูน้ำหนาว หล่มสักเนาะ หล่มสัก ชุมแพ ภูน้ำหนาวเนี่ยนะครับ ง่วงบักคักเลย เกือบมาบ่ฮอด ได้จอดนอน มันเป็นไหล่ทางพอดี ไหล่ทาง ก็เลยได้จอดนอน พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ให้ระมัดระวังเด้อ สุผู้สุคน ผมก็กำลังสิล้างหน้าเช็ดหน้าออกนี่แหละครับ ก็เลยว่า โอ้ย บ่ได้เด้แบบนี้ มันบ่ได้นอนนะครับ การใช้รถใช้ถนนพี่น้องก็ระมัดระวังเด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องสุผู้สุคน คันง่วงคันหยังก็ให้จอดนอนโลดเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า บ่มีหยังดอกครับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ